อ๋อ คลิปนี้ เรียกสามหกคือกันตัวนี้ โอ้ไปบ่เนาะตัวนี้ เอาตัวนั้นเกาะก็ได้ครับ เอาเอาเอาตัวนั้นไปเกาะหันก็ได้ครับเกาะได้ปะ บ่บ่เข้าเลยบ่
น้อยว่านี่ว่าเอาตัวนี้บ่นี่นะ
สี่สิบเอาตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่ ตัว ใส่น้อยก็ไม่ตันนะครับ เต้น ลองแล้วนะฮะไม่ตันนะถอดออกใส่น้อยออกมา อ๋อ ลองดูจะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็ ไม่ใช่ไม่ขึ้นหรอกมันคือมันจมนิดเดียวเอง นะนะ โอ้ เออ เออหลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยว สุกใส่นะสุกใส่นะ โอ้ มา
มันโยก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 ไปได้เยอะเหมือนกัน
ฮะ แม่เนาะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเด้อสักเอ้ยไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ยาวเลยยาวเลย ออกไปทางพุทธนะครับ ขวาขวาขวา ขวาขวาขวาเบาเบาเบา ขวาขวาขวา ขวาเลยพี่ขวาเลย ขวาเบิร์ดขวาเบิร์ด ขวาเบิร์ดเลยขวาเบิร์ดเลยไปไปไปชนชนชน ไปไปไป เฮ้ย พอพอพอ หกล้อ ป้าดดึงไว้วางนะ
โอ้ดึงสองคนก็อยู่นะ
ฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว ดึงสองคนก็อยู่ คนไร
บัวครับมันบ่มีเลย ถอดออกมาแล้ว
บ่มีว่ะ
บ่มี
เป็นนับตัวแยกแหละ
คือ คือมีคนถอดเบื้องแล้วเท่านึงแล้วครับ เพราะน็อตมันหลวมถอดออกมากับบ่มีอย่าง
เป็นว่าใช่หน่อยล่ะตัวอันแยกมันล่ะเสีย
ผม
แยกใส่ไม้ไม้คิด
มันบ่ดูดเลยอ่ะ
เออมันบ่ดูดเออมันปวดบ่อยู่นะมันคือมันบ่ดูดบ่บ่ดูดไว้
เดี๋ยว พ่อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพาน้ำมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ อันนั้นก่อนไปเคลียร์
เปียขั้นนั้นเป็นไง
เติมแล้วต้องไปไล่ล้มเอาเบอร์ซิปไปไล่ ไปไล่ล้มก่อนกันนะ คันนั้นก็ยังบ่
ต่อต่อนั่นก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนพี่ เดี๋ยวไปเฮ็ดคันนั้นก่อนเดี๋ยวก็ไปจ่ายเงิน
ขนาดที่ไหนระบาดปล่อยให้น้ำมันมันไล่น้ำมัน
เอาไปไปปล่อย ก็ไปอันอันนั้นละ ปล่อยเบอร์ซิปไปซื้อนี่ละ เอาเอาเบอร์ซิปป้าน ขอบคุณมากครับป๋า โอ้ยผมนะ กว่าจะได้แต่ละคันคันนั้นก็ยังไม่เสร็จนั่นนะ ลุ้นคันนั้นอีกว่าจะขับได้ไหม อ่ะไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ